ใครกินกับเราหรอกนะลูกก็ไม่กินหรอก ก็จะเอาแค่เอาไปลวกก่อนเนาะ นี่ค่ะเอาแค่นี้พอค่ะนี่ ตกเนาะเราก็ว่าจะเก็บไปกินกับอ่า น้ำพริกนะคะเดี๋ยวตอนเย็นจะทำน้ำพริกเนาะก็จะเอาอ่าผักตำลึงอะ ไปลวกแล้วอาจจะไปลวกกินกับผักอันอื่นด้วยเนาะอย่างเช่นเอาไปลวกกับผักหลายๆอันเนาะอันนี้ก็ลวกแล้วนี่ผักที่เราได้วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลวกแล้วเราจะถ่ายให้ดูนะคะบ๊ายบายจ้าเนาะเราก็ว่าจะเก็บไปกินกับอ่า น้ำพริกนะคะเดี๋ยวตอนเย็นจะทำน้ำพริกเนาะก็จะเอาอ่าผักตำลึงอะไปลวกเลยสวยมากเลยแล้วก็ อันนี้เนาะต้นมะละกอเนี่ยมันจะต้องยังไงทุกคนมันเรียกต้นอันนั้นนะจริงๆอ่ะเนี่ย อันลูกเขาอร่อยมากๆเลยนะอันนี้นะใครเคยกินบ้างผักอันเนี้ยลูกเขาอร่อยมากๆเลยนะแล้วก็ที่เขาเอาไปขายในช้อปปิ้งอ่ะแล้วอาจจะไปลวกกินกับผักอันอื่นด้วยเนาะอย่างเช่นเอาไปลวกกับผักหลายๆอันเนาะอันนี้ก็อืมว่าเดี๋ยวเปี้ยงอ่ะเปี้ยงเปี้ยงนี้อ่ะเนี่ยเราก็จะเอาอันนี้เนาะไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปลวก <laughs> ลวก ลวกนางนี่จะมากดใครกินกับเราหรอกนะลูกก็ไม่กินหรอก ก็จะเอาแค่เอาไปลวกก่อนเนาะ นี่ค่ะเอาแค่นี้พอค่ะนี่ มันสูงมันจะสูงขึ้นอยู่ไหมเนี่ยแล้วอันนี้เราต้องมาตัดออกไหมเนี่ยเนี่ยต้นใบเกยก็คือขยายออกเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนเนี่ย แล้วอันนี้จะมาเก็บอันนี้ มันจะเป็นต้นอีกอันหนึ่งเนาะเนี่ยรู้ว่าเขาจะออกลูกหรือเปล่านะคะก็ดูเขาออกอืมว่าเดี๋ยวเปี้ยงอ่ะเปี้ยงเปี้ยงนี้อ่ะเนี่ยเราก็จะเอาอันนี้เนาะไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปลวก <laughs> ลวก ลวกนางนี่จะมากด อ่ะเปรี้ยวปะแล้วก็อันนี้จะเป็นผักที่มันเหลืออยู่เนาะแล้วก็เนี่ยผักที่มีอยู่แต่วันนี้เราจะมาเก็บผักอันนี้อู้ทุกคนดูอันนี้สิ อ่าต้นอันนี้ใบเตยอืมว่าเดี๋ยวเปี้ยงอ่ะเปี้ยงเปี้ยงนี้อ่ะเนี่ยเราก็จะเอาอันนี้เนาะไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปลวก <laughs> ลวก ลวกนางนี่จะมากดก็กินกับน้ำพริก นะคงจะอร่อยเนี่ยเด็ดอันนี้ก่อนนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนตั้ง นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวกิ๊บจะมาเก็บอืมว่าเดี๋ยวเปี้ยงอ่ะเปี้ยงเปี้ยงนี้อ่ะเนี่ยเราก็จะเอาอันนี้เนาะไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปลวก <laughs> ลวก ลวกนางนี่จะมากดเนี่ยฝั่งนี้ก็สวยเขียวมากๆเลยใบเตยขยายโอ้โหเมื่อก่อนเอามาต้นเล็กมากเลย แล้วก็จะมาเก็บผักตำลึงค่ะนี่ ผักตำลึงสวยมากๆหลังจากที่ฝนมันสูงมันจะสูงขึ้นอยู่ไหมเนี่ยแล้วอันนี้เราต้องมาตัดออกไหมเนี่ยเนี่ยต้นใบเกยก็คือขยายออกเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนเนี่ย แล้วอันนี้จะมาเก็บอันนี้ตกเนาะเราก็ว่าจะเก็บไปกินกับอ่า น้ำพริกนะคะเดี๋ยวตอนเย็นจะทำน้ำพริกเนาะก็จะเอาอ่าผักตำลึงอ่ะไปลวกแล้วใครกินกับเราหรอกนะลูกก็ไม่กินหรอก ก็จะเอาแค่เอาไปลวกก่อนเนาะ นี่ค่ะเอาแค่นี้พอค่ะนี่เดี๋ยวตรงนี้เนาะเพราะว่า ยอดมันสวยมากๆเลยค่ะเนี่ยเนี่ยยอดสวยมากๆไม่รู้ว่าจะเก็บอันไหนดี เนี่ย ทางไหนก็เยอะมากเลยอันนี้ก็เป็นยอด ยอดผักตำลึงเนาะยิ่งฝนตกอ่ะมันก็จะยิ่งมีเยอะมากๆเลยทุกคนดูลูกเขาแบบจะออกเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะแล้วก็เม็ดเยอะๆนะคะแล้วก็เนี่ยยอดมันก็เอาไปเอาไปแบบว่าเอาไปลวกก็อร่อยนะลวกกับน้ำพริกอ่ะอันนี้ต้นอันนี้ไม่ใช่ต้นพริกนะก็กินกับน้ำพริก นะคงจะอร่อยเนี่ยเด็ดอันนี้ก่อนนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนตั้ง นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวกิ๊กจะมาเก็บได้นะทุกคนเราจะไปแล้วนะคะแล้วก็อ่าเดี๋ยวค่อยไปลวกเอาผักรวมเอานะอย่างเช่นแครอทนะคะแล้วก็อุ้ยทุกคนมีต้นอันนี้ด้วยต้นอันนี้อ่ะบ้านกีตาร์แล้วอาจจะไปลวกกินกับผักอันอื่นด้วยเนาะอย่างเช่นเอาไปลวกกับผักหลายๆอันเนาะอันนี้ก็ลวกแล้วนี่ผักที่เราได้วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลวกแล้วเราจะถ่ายให้ดูนะคะบ๊ายบายจ้า ก็ยิ่งเด็ดมันก็จะยิ่งออกเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะเก็บไปลวกกินกับผักแล้วมีหมดมีมดด้วยอ่ะ ยอดมันมีเยอะมากๆฮัลโหลทุกคนคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปไหนคะ เราจะไปเก็บผักกันนะคะ ผักก็คือสวยมากๆเลยเราจะไปเก็บผักหลังบ้านกันค่ะไปเลยค่ะเลยนะคะ นี่ค่ะ ว่าจะมาเก็บกับลูกลูกก็โอ้โหหนีแม่ไปละ <laughs> ไม่เป็นไรเราเก็บเองเอานิดนึงพอค่ะเพราะว่าไม่มีแล้วอาจจะไปลวกกินกับผักอันอื่นด้วยเนาะอย่างเช่นเอาไปลวกกับผักหลายๆอันเนาะอันนี้ก็อืมว่าเดี๋ยวเปี้ยงอ่ะเปี้ยงเปี้ยงนี้อ่ะเนี่ยเราก็จะเอาอันนี้เนาะไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปลูก <laughs> ลูก ลูกนางนี่จะมากดใครกินกับเราหรอกนะลูกก็ไม่กินหรอก ก็จะเอาแค่เอาไปลวกก่อนเนาะ นี่ค่ะเอาแค่นี้พอค่ะนี่ เรียกต้นอันนั้นนะจริงๆอ่ะเนี่ย อันลูกเขาอร่อยมากๆเลยนะอันนี้นะใครเคยกินบ้างผักอันเนี้ยลูกเขาอร่อยมากๆเลยนะแล้วก็ที่เขาเอาไปขายในช้อปปิ้งอ่ะมันจะเป็นต้นอีกอันหนึ่งเนาะเนี่ยรู้ว่าเขาจะออกลูกหรือเปล่านะคะก็ดูเขาออกเลยนะคะ นี่ค่ะ ว่าจะมาเก็บกับลูกลูกก็โอ้โหหนีแม่ไปละ <laughs> ไม่เป็นไรเราเก็บเองเอานิดนึงพอค่ะเพราะว่าไม่มีใครกินกับเราหรอกนะลูกก็ไม่กินหรอก ก็จะเอาแค่เอาไปลวกก่อนเนาะ นี่ค่ะเอาแค่นี้พอค่ะนี่ เดี๋ยวมานะ อ่ะเปรี้ยวปะแล้วก็อันนี้จะเป็นผักที่มันเหลืออยู่เนาะแล้วก็เนี่ยผักที่มีอยู่แต่วันนี้เราจะมาเก็บผักอันนี้อู้ทุกคนดูอันนี้สิ อ่าต้นอันนี้ใบเตยว่านะ อ่ะเปรี้ยวปะแล้วก็อันนี้จะเป็นผักที่มันเหลืออยู่เนาะแล้วก็เนี่ยผักที่มีอยู่แต่วันนี้เราจะมาเก็บผักอันนี้อู้ทุกคนดูอันนี้สิ อ่าต้นอันนี้ใบเตย นี่ค่ะทุกคนเราจะมาเก็บผักเนี่ยผักอันนี้หลังจากที่ไม่ได้มาดูหลายวันนะขึ้นแบบสวยมากต้นหอมนี่ค่ะเมย์มากเนี่ยฝั่งนี้ก็สวยเขียวมากๆเลยใบเตยขยายโอ้โหเมื่อก่อนเอามาต้นเล็กมากเลย แล้วก็จะมาเก็บผักตำลึงค่ะนี่ ผักตำลึงสวยมากๆหลังจากที่ฝน ก็ยิ่งเด็ดมันก็จะยิ่งออกเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะเก็บไปลวกกินกับผักนะมีหมดมีมดด้วยอ่ะ ยอดมันเยอะมากๆใครกินกับเราหรอกนะลูกก็ไม่กินหรอก ก็จะเอาแค่เอาไปลวกก่อนเนาะ นี่ค่ะเอาแค่นี้พอค่ะนี่ เดี๋ยวลูกเขาแบบจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะแล้วก็เม็ดเยอะๆนะคะแล้วก็เนี่ยยอดมันก็เอาไปเอาไปแบบว่าเอาไปลวกก็อร่อยนะลวกกับน้ำพริกอะอันนี้ต้นอันนี้ไม่ใช่ต้นพริกนะตรงนี้เนาะเพราะว่า ยอดมันสวยมากๆเลยค่ะเนี่ยเนี่ยยอดแล้วอาจจะไปลวกกินกับผักอันอื่นด้วยเนาะอย่างเช่นเอาไปลวกกับผักหลายๆอันเนาะอันนี้ก็ลูกเขาแบบจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะแล้วก็เม็ดเยอะๆนะคะแล้วก็เนี่ยยอดมันก็เอาไปเอาไปแบบว่าเอาไปลวกก็อร่อยนะลวกกับน้ำพริกอะอันนี้ต้นอันนี้ไม่ใช่ต้นพริกนะฮัลโหล ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปไหนคะ เราจะไปเก็บผักกันนะคะ ผักก็คือสวยมากๆเลยเราจะไปเก็บผักหลังบ้านกันค่ะไปเลยค่ะ ก็ยิ่งเด็ดมันก็จะยิ่งออกเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะเก็บไปลวกกินกับผักนะมีหมดมีมดด้วยอ่ะ ยอดมันเยอะมากฮัลโหล ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปไหนคะ เราจะไปเก็บผักกันนะคะ ผักก็คือสวยมากๆเลยเราจะไปเก็บผักหลังบ้านกันค่ะไปเลยค่ะฮัลโหล ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปไหนคะ เราจะไปเก็บผักกันนะคะ ผักก็คือสวยมากๆเลยเราจะไปเก็บผักหลังบ้านกันค่ะไปเลยค่ะเอยสวยมากเลยแล้วก็ อันนี้เนาะต้นมะละกอเนี่ยมันจะต้องยังไงทุกคนมันลวกแล้วนี่ผักที่เราได้วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลวกแล้วเราจะถ่ายให้ดูนะคะบ๊ายบายจ้าตรงนี้เนาะเพราะว่า ยอดมันสวยมากๆเลยค่ะเนี่ยเนี่ยยอดมันจะเป็นต้นอีกอันหนึ่งเนาะเนี่ยรู้ว่าเขาจะออกลูกหรือเปล่านะคะก็ดูเขาออกมันจะเป็นต้นอีกอันหนึ่งเนาะเนี่ยรู้ว่าเขาจะออกลูกหรือเปล่านะคะก็ดูเขาออกเนี่ยฝั่งนี้ก็สวยเขียวมากๆเลยใบเตยขยายโอ้โหเมื่อก่อนเอามาต้นเล็กมากเลย แล้วก็จะมาเก็บผักตำลึงค่ะนี่ ผักตำลึงสวยมากๆหลังจากที่ฝน ก็ยิ่งเด็ดมันก็จะยิ่งออกเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะเก็บไปลวกกินกับผักนะมีหมดมีมดด้วยอ่ะ ยอดมันเยอะมากๆใครกินกับเราหรอกนะลูกก็ไม่กินหรอก ก็จะเอาแค่เอาไปลวกก่อนเนาะ นี่ค่ะเอาแค่นี้พอค่ะนี่เดี๋ยวตรงนี้เนาะเพราะว่า ยอดมันสวยมากๆเลยค่ะเนี่ยเนี่ยยอด นี่ค่ะทุกคนเราจะมาเก็บผักเนี่ยผักอันนี้หลังจากที่ไม่ได้มาดูหลายวันนะขึ้นแบบสวยมากต้นหอมนี่ค่ะเมย์มาก ก็ยิ่งเด็ดมันก็จะยิ่งออกเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะเก็บไปลวกกินกับผักแล้วมีหมดมีมดด้วยอ่ะ ยอดมันเยอะมากฮัลโหล ทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปไหนคะ เราจะไปเก็บผักกันนะคะ
那
ผักก็คือสวยมากๆเลยเราจะไปเก็บผักหลังบ้านกันค่ะไปเลยค่ะก็กินกับน้ำพริก
是。
นะคงจะอร่อยเนี่ยเด็ดอันนี้ก่อนนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนตั้ง นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวกิ๊ฟจะมาเก็บ ก็ยิ่งเด็ดมันก็จะยิ่งออกเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะเก็บไปลวกกินกับผักแล้วมีหมดมีมดด้วยอ่ะ ยอดมันเยอะมากเรียกต้นอันนั้นนะจริงๆอ่ะเนี่ย อันลูกเขาอร่อยมากๆเลยนะอันนี้นะใครเคยกินบ้างผักอันเนี้ยลูกเขาอร่อยมากๆเลยนะแล้วก็ที่เขาเอาไปขายในช้อปปิ้งอ่ะเพราะว่าอันนั้น อ่ะเปรี้ยวปะแล้วก็อันนี้จะเป็นผักที่มันเหลืออยู่เนาะแล้วก็เนี่ยผักที่มีอยู่แต่วันนี้เราจะมาเก็บผักอันนี้อู้ทุกคนดูอันนี้สิ อ่าต้นอันเนี้ยใบเตยเมย์มะ 美呀，这个叫么？哎，不要把，那个妈妈菜的，妈妈菜的不会吧？แล้วก็เนี่ยผักที่เราแบบว่าเอาไว้เนาะก็ไม่ขึ้นนะ ก็ยิ่งเด็ดมันก็จะยิ่งออกเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะเก็บไปลวกกินกับผักแล้วมีหมดมีมดด้วยอ่ะ ยอดมันเยอะมากๆสวยมากๆไม่รู้ว่าจะเก็บอันไหนดี เนี่ย ทางไหนก็เยอะมากเลยอันนี้ก็เป็นยอด ยอดผักตำลึงเนาะยิ่งฝนตกอ่ะมันก็จะยิ่งมีเยอะมากๆเลยทุกคนดูอืมว่าเดี๋ยวเปี้ยงอ่ะเปี้ยงเปี้ยงนี้อ่ะเนี่ยเราก็จะเอาอันนี้เนาะไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปลวก <laughs> ลวกลวก